รอบที่แล้วตานีโดนไฟดูดไปเยอะวันนี้ให้โกโกวาโดนดูดบ้างนะคะ
เดี๋ยวคุณคุณบอยอยากเห็นจะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราให้ดูเลยไหม
เอ่อต้องบอกว่าลูกค้าคะนิดนึงไปด้านนี้หน่อยค่ะ
อ่า
เมื่อกี้ไฟช็อตตานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รอบที่แล้วโดนดูดทุกกรอบป้ายเลยค่ะ
นะครับ
ตั้งแต่ เอ็น เอช หนึ่ง ถึง เอ็น เอช เจ็ด ค่ะ
ปกตินะครับเราจำหน่ายอยู่ที่อันละสองสองพัน ตกใจ เดี๋ยวล่วงขึ้นมานะครับสองพันสองโกโกวาก็ไม่มีเงินให้เหมือนกัน
มันเป็นมุกค่ะ กอไก่ปอปลาทอทหารตามด้วยสีนะคะเท่ากับจำนวนมาได้เลยค่ะคุณลูกค้า
ไม่ต้องตามด้วยสีครับมามา
อ๋อ
อ่า
ตามด้วยสีลูกค้าก็คงกดเป็นร้อยสีเลยค่ะ
ใช่ครับเอาแค่กอไก่ปอปลาทอทหารพอนะครับไม่ได้เลยเพลินเพลินเรื่อยเลยผมจะต้องคอยดักตลอดเวลาเลยเนี่ย
อือหือ
ไม่ได้เลย